บ้านน็อคดาวน์เขาวางระบบท่อน้ำเสียกันยังไง หลายๆ คนจะเห็นว่าไอ้มันจะมีพวกงูที่มันเข้ามาในชักโครกครับตามข่าวที่เคยเห็นกันนะครับนี่แหละมันก็จะมาทางนี้แหละครับถ้าเราไม่ใส่ตะแกรงดักไว้ สวัสดีครับ ผม CEO ตวง นี่คือคำถามที่ผมเจอมาตลอดในการทำธุรกิจสร้างบ้านน็อคดาวน์มามากกว่า 12 ปี และขายบ้านไปแล้วเป็นร้อยๆหลัง มีลูกค้าหลายคนนะครับของผมก่อนสร้างบ้านก็มีคำถามว่า แล้วไอ้พื้นที่ดินที่ไม่มีท่อของอบตไม่มีท่อของอำเภอหน้าถนน แล้วพวกระบบน้ำเสียเราจะทำยังไง คือมีพื้นที่อยู่ในสวนมันจะทำห้องน้ำได้หรือเปล่า หลายบ้านก็เจอปัญหาส้วมตันน้ำไม่ลง ปัญหากลิ่นย้อน ไม่รู้ช่างคนเดิมเขาทำไว้ยังไง ก็เลยมาปรึกษาผม ทีนี้ผมจะบอกเลยครับว่าไอ้ปัญหาเรื่องงานระบบเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุมากๆเลยครับ เพราะถ้าวางระบบมาไม่ดีเนี่ย แล้วมันเกิดปัญหาเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่ามันแก้ไขได้ยากมาก เอาง่ายๆนะครับ แค่วาง slope ท่อผิดนิดเดียวเนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาได้เลยนะ พวกงานระบบอะถึงวางท่อถูกมันก็จะมีปัญหาดินทรุดที่จะทำให้ slope ท่อมันเพี้ยน แล้วมันก็จะเกิดปัญหาได้ในอนาคต แล้วเมื่อเกิดปัญหาเนี่ย โอ้โห กว่าจะนัดช่างเข้ามาได้ก็โคตรจะแสนลำบาก บางคนก็มา บางคนไม่มา บางคนนัดแล้วก็หาย ติดโน่นติดนี่ บางคนเบิกเงินล่วงหน้าแล้วก็ไม่มา คือผมเข้าใจครับว่าจะนัดแต่ละทีเนี่ยโอ้โหลำบากอะ่ะ คือสรุปเลยหมดงานระบบอะ่ะ ถ้ามันทำมั่วๆโอ้โหลำบากอะครับ แล้วถ้าหากงานเสร็จไปแล้วเนี่ย การแก้ไขเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมาก โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีวางงานระบบน้ำเสียน้ำทิ้งกัน ว่าเขาวางกันยังไงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้กับบ้านของท่าน